ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Dongyokyub อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะอยู่กับเกม Thetan Arena นะครับผม ก็จะเป็นการรีวิวตัวละครนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ว่าชื่อชื่อว่า Mortal นะครับ เป็นตัวละคร Legendary นะครับ ก็เป็นสาย Melee Attack นะครับ ก็เป็นตัวโจมตีระยะใกล้นะครับ สาย Assassin นะครับ ก็ตัวนี้ ulti ประจำตัวเขาครับ ก็จะเป็นการขว้างขวานนะครับ ขวานประจำตัวเขาเนี่ยขว้างไปเพื่อรวบคู่ต่อสู้มาครับ เหมือนบูมแมลงนะครับผม ก็สามารถรวบคู่ต่อสู้เป็นกลุ่มได้ครับ หรือว่าจะถ้าจะเป็นโหมดทาวน์สามารถรวบหุ่นของคู่ต่อสู้เพื่อมาดึงออกมาจากให้ไกลจากป้อมเราก็ได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยนะครับ ก็โหมดที่ผมจะเล่นคือโหมดซูเปอร์สตาร์นะครับโหมดนี้แล้วก็ skill ประจำตัวที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็น Meteor Slam ตัวนี้ครับ กระโดดใส่คู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็เป็นตัวอ่า Timer Bomb นะครับผมสาย Melee Attack เนี่ยสองอันนี้ก็น่าจะ work อยู่ อ่ะเดี๋ยวลองลองไปเล่นกันเลยนะครับ ถ้ามีเพื่อนชวนเนี่ย อ่ะชวนเข้าเข้าตีก็ได้ โอ้โห อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวผมกดเล่นเลยนะกันนะครับ มา โอ้คู่ต่อสู้เราก็ไม่ธรรมดานะครับ ทีมเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน อ่ะอยู่ที่ใครจะช่วงชิงจังหวะแย่งดาวได้มากกว่ากันนะครับ ผมก็โหมดนี้ครับ ใครครบ ห้าสิบ ดาวก่อนก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ หรือว่าจบเกม ใครได้ดาวมากกว่าก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม อ่า ไปเลยไปเลย ฟึบปึ๊บปึ๊บ อ่า ก็เก็บกล่องครับนะ เอา skill เก็บสักหนึ่งอัน ไม่มีใครได้ skill เลย โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห มี skill อ่า ทีมเราเหลือมีมากกว่า น่าจะได้เปรียบนิวยี อ่า มานี่ครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา อันนี้เดี๋ยวเราเพื่อนเราได้แล้ว เราก็ต้องปกป้องกันไม่ให้ถูกแย่งดาวนะครับผม อ่า เม็ด เฮ้ย อืม อืม นี่ เมื่อกี้รวบ รวบไปแล้ว แต่ว่าน่าจะเป็นการรวบผิดฝั่ง ถ้ารวบฝั่งคนป่าเนี่ย คนป่าเขาก็จะ อันติเขาก็จะ เขาเรียกว่าจะลบอันติคู่ต่อสู้ไปได้นะครับผม สำหรับการขว้างขวาน อ่า เดี๋ยวรอตรงนี้ รอดักนี้ ปึ๊บ นี้ อ่า อืม มา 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 อันนี้ดาวที่สองเริ่มจะออกแล้วครับ ดาวแรกนี่มันจะผุดทีละสองดาวนะครับ แล้วก็ อ่า ดาวที่สองเนี่ยที่จะเริ่มต้นเนี่ย อันนี้จะผุดทีละสามดาว เดี๋ยวผมจะทำการเนี่ยผมจะรวบคู่ต่อสู้โดนนี่ครับ อันติเขาจะหายไปเลยนะ ปึ๊บมาเรียบร้อยครับแล้ว อ่า โอ้โห โดนชิงครับคนนี้ เมื่อกี้น่าจะ เป็นการซุ่มดูให้เราเอาดาวไปก่อน แล้วก็ มาใช้อันติดักเรา ทำให้เรา เสียดาวไปนะครับผม ตอนนี้ต้องเป็นการ ล้วงแผงหลังคู่แข่งแล้วนะครับผม อ่า เนี่ยเฮ้ย หนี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 เพราะว่าเราต้องการที่จะเดี๋ยวรวบอันนี้ก่อนปึ๊บอืมมาหยุดอันติเพื่อให้เพื่อนไปล้วงให้ได้ นี่ โอ้โห double kill เลย มันอยู่ข้างบนละ ต้อง อึ๊บมาอย่างน้อยเก็บดาวก่อนเก็บดาวก่อนฟึบฟึบ ฟึบอือ มามามา เดี๋ยว รอดาวเกิดแล้วก็ต้อง ดาวตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ถือว่าสูสีนะครับ ดาวสุดท้ายจะเป็นการพลิกเกมนะครับ ใครได้ไปนี่โอกาสชนะนี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะดาวเท่ากัน แล้วการผุดของดาวนี่เขาเรียกว่า มัน รวบก่อนเลย โอ้โห รวบไม่ทัน เขาเขาตี ลูกซองใส่เราก่อน อันนี้ เอาไงเนี่ย เอาไงเนี่ยโอ้ย เราได้ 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 mega kill ด้วย โอเค เพื่อนดีมาก อันนี้เราคุมกันเพื่อนให้ดีครับ แล้วก็เก็บดาวเอาไว้นะครับผม อืม <laughs> เอาไงดีวะ มันมาแน่เลย ฟุบ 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 มา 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 ต้องอยู่ใกล้ เออ อืม อ่า ครับผม ก็ต้องเขาเรียกว่า กันเอาไว้ครับ จนกว่าจะครบ ห้าสิบ ดาว หรือ สี่สิบเจ็ด ดาว โอ้ ทันไหมเนี่ย อืม อ่าอ่าเก็บดาว เก็บดาว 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 อ๋อ สี่สิบสามแล้ว สี่สิบสาม รวบไม่ได้ โอ้โห แล้วกะ กะลงแล้วจะกะไปรวบนะครับผม รวบไม่ทัน เออเออเออ ตอนนั้นผมขอเอ้ย เอาละ สี่สิบเจ็ด ดาว สี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบสาม โอ้ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ย ชนะแล้วครับผม เกือบไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็ชนะไปแล้วครับ อ่า สี่สิบเจ็ด ดาวต่อ สี่สิบสาม ดาวนะผม อ่า ปะ ปะปันเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครตัดสินใจที่จะลองใช้สำหรับตัวนี้ถือว่า ก็ต้องใช้ทักษะประมาณนึงนะครับ ก็ถ้า ถ้าเราใช้ได้คล่องเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้พอสมควรเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผม อ่า ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีตัวละครตัวไหนที่ อ่า ตัวใหม่ๆที่ผม เล่นอีกเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผมก็สุดท้ายนี้ยังไงขอ ฝากเพื่อนๆฝากกดติดตามนะครับช่อง Dongyokyub ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม